คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเจ็ดแปดเก้า คลิปนี้นะครับเป็น สามตัวบนนะครับ หรือว่าสามตัวโต๊ดนะครับ ขอใช้ชื่อว่าห้าเลขเด่นนะครับ สามตัวบน นี่เป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรนี้เข้าต่อเนื่องมาด้วยกัน ห้างวดติด สูตรที่เรานำมาแบ่งปันนะครับ หลักร้อยบวกหลักร้อย บวกหน่วยบน บวกหน่วยบน บวกหน่วยล่าง รวมกันได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกกับเลขคงที่ บวกสี่บวกหนึ่ง บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง ก็จะได้ห้าเลขนะครับ แล้วก็นำห้าเลขนั้นนะครับ มาทำการวินกันนะครับ เป็นสามตัว ไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหามนะครับ ก็จะได้ประมาณ สิบ ชุดนะครับสำหรับ สาม ตัวโต เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ งวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนะครับ ใช้วันที่ สิบหก กันยายนนะครับ เป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งนะครับ ศูนย์ เจ็ด สี่ หก สี่ หก เลขท้ายสองตัว ห้า แปด หกบวกหก บวกหกบวกหก บวกแปด หกบวกหกได้สิบสองนะครับสิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกแปดได้สามสิบสองนะครับก็ใช้เลขสอง นำเลขสองไปบวกกับเลขคงที่ สองบวกสี่คงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า แล้วก็เก้านะครับบวกกับหนึ่งคงที่ได้สิบก็ใช้เป็นหลักหน่วยนะครับก็คือเลขศูนย์ ก็จะได้ห้าเลขนี้นะครับ หก เจ็ด แปด นำทั้งห้าเลขนะครับมาวินกันเป็นสามตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม เรียงจากน้อยไปมากนะครับ จะได้ด้วยกันสิบชุดดังนี้ครับ ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ หก แปด ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด เก้า หก เจ็ด แปด หก เจ็ด เก้า หก แปด เก้า แล้วก็เจ็ด แปด เก้านะครับ สิบชุดด้วยกันนะครับ มีข้อแม้อยู่นะครับ งวดนั้นๆนะครับ สามตัวบนนะครับ ต้องไม่มีเบิ้ลไม่มีหามนะครับถึงจะเข้านะครับ ไปดูผลกันนะครับวันที่หนึ่งตุลาคมรางวัลที่หนึ่งออกแปด เจ็ด หก เก้า เจ็ด แปด เลขท้ายสองตัวเจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด แปด หมวดนี้นะครับไม่มีเบิ้ลนะครับไม่มีหาม แบบนี้ได้นะครับเจ็ด แปด เก้า ถูกต้องนะครับ ถ้างวดไหนมีเบิ้ลมีหามนะครับ จะไม่ได้นะครับเพราะเราไม่ใช้นะเบิ้ลหาม ถ้ารวมเบิ้ลหามไปมันจะเยอะมากนะครับมันจะ มาดูตัวอย่างงวดต่อไปกันนะครับวันที่สิบหกตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้วันที่หนึ่งตุลาคมนะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่ง แปด เจ็ด หก เก้า เจ็ด แปดเลขท้ายสองตัวเจ็ด เจ็ด เก้าบวกเก้า บวกแปดบวกแปด บวกเจ็ด เก้าบวกเก้าได้สิบแปดนะครับสิบแปดบวกแปด ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกแปด สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกเจ็ด ได้สี่สิบเอ็ดนะครับก็ใช้เลขหนึ่ง นำเลขหนึ่งนะครับไปบวกกับเลขคงที่ต่อ หนึ่งบวกสี่คงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า ห้าเลขนะครับก็จะเป็น ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นำทั้งห้าเลขนะครับมาวินกันเป็นสามตัวนะครับไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ก็จะได้เป็นชุดนี้นะครับ ห้า หก เจ็ด ห้า หก แปด ห้า หก เก้า ห้า เจ็ด แปด ห้า เจ็ด เก้า ห้า แปด เก้า หก เจ็ด แปด หก เจ็ด เก้า หก แปด เก้า แล้วก็เจ็ด แปด เก้านะครับ ไปดูผลกันนะครับวันที่สิบหกตุลาคม รางวัลที่หนึ่งนะครับศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หกเลขท้ายสองตัวหก หนึ่ง สามตัวบนนะครับหก เก้า หกงวดนี้ออกเบิ้ลออกหามนะครับ สูตรเข้านะครับแต่เราไม่ได้ทำเบิ้ลหามนะครับก็จะไม่ได้นะครับงวดนี้ แต่เดี๋ยวสูตรนี้นะครับก็จะมาใช้กันต่อนะครับวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน เรามาดูสถิติกันนะครับห้างวดนะครับที่เข้ามา งวดแรกนะครับคำนวณมาได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด งวดนี้ไม่มีเบิ้ลไม่มีหามนะครับแปด หก ห้า มีเลขแปดมีเลขหกมีเลขห้าแบบนี้ได้นะครับงวดนี้ได้ งวดต่อไปนะครับ คำนวณมาได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ออกสาม ห้า หกนะครับมีเลขสามเลขห้าเลขหก งวดนี้ก็ได้นะครับไม่มีเบิ้ลไม่มีหาม งวดนี้นะครับหก สี่ หกนะครับออกเบิ้ลออกหาม จะไม่ได้นะครับ งวดที่สี่นะครับ เก้า เจ็ด แปดงวดนี้ไม่มีเบิ้ลไม่มีหามนะครับเก้า เจ็ด แปด แล้วก็งวดที่ห้านะครับมีเบิ้ลมีหามอีกแล้วนะครับ หก เก้า หก ก็จะไม่ได้นะครับเราไม่ใช้นะครับเบิ้ลหาม ห้างวดล่าสุดนะครับสูตรเข้ามาจะได้อยู่สามงวดนะครับ งวดต่อไปนะครับต้องลุ้นนะครับหนึ่งต้องไม่มีเบิ้ลไม่มีหามนะครับสามตัวบน แล้วก็ต้องลุ้นสูตรให้ ใครชอบสามตัวนะครับใครชอบน้อยชุดนะครับลองพิจารณาดูได้ เรามาหาวันที่หนึ่งพฤศจิกายนกันนะครับจากสูตรนี้ ใช้ผลวันที่สิบหกตุลาคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งนะครับศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หกเลขท้ายสองตัวหก หนึ่ง หกบวกหก บวกหกบวกหก บวกหนึ่ง หกบวกหกได้สิบสองนะครับสิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหนึ่งได้ยี่สิบห้าก็ใช้เลขห้านะครับ นำห้าไปบวกกับเลขคงที่ ห้าบวกสี่คงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบนะครับก็ใช้หลักหน่วยนะครับก็คือเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม ห้าเลขนะครับก็จะเป็น เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นำทั้งห้าเลขนะครับมาวินกันเป็นสามตัวไม่รวมเบิ้ล เรียงจากน้อยไปมากนะครับก็จะได้เป็นชุดนี้ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง สาม เก้า แล้วก็สอง สาม เก้านะครับ สิบชุดด้วยกัน สรุปนะครับห้าเลขเด่นนะครับสามตัวบนนะครับจับวินกันนะครับ เป็นสามตัวโต๊ด งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะได้เป็นชุดนี้นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุดใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไปได้นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับของวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับ งวดหน้าก็พบกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ